ใกล้ชิดติดข่าว สุขสันต์วันเกิดสุดชื่นมื่นจริงๆสำหรับงานเลี้ยงฉลองครบรอบ 25 ปี ของนายอ๊อฟ ศุภณัฐงานนี้เจ้าตัวเลยถือโอกาสจูงมือคุณแม่ พร้อมแฟนคลับร่วมทำบุญเลี้ยงพระณวัดอินทาราม จังหวัดนนทบุรี
และวันนี้ครับอ๊อฟก็ได้นำผ้าจีวรนะครับผมมาห่มให้กับพระประธานนะครับผมในศาลาวัดนี้ด้วย แล้วก็ยังมีบทสวดนะครับที่ทำมานะครับมาถวายให้กับวัดนะครับผมอ๊อฟก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญด้วยกันนะครับชาติหน้าจะได้เกิดมาสวยมาหล่อแล้วมาเจอกันอีกแบบนี้
ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหน ให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็ม
และเมื่อเสร็จภารกิจในช่วงเช้า หนุ่มอ๊อฟเลยขออาสาแฟนคลับตะลุยเที่ยวรอบเกาะเกร็ด พาบรรดาแฟนคลับกินช็อปดื่มตามสไตล์นายอ๊อฟ ศุภณัฐเขาล่ะครับ ยังไงซะหลังจากวันเกิดปีนี้เป็นต้นไปก็ขอให้หนุ่มอ๊อฟมีสุขภาพแข็งแรงงานการไม่ขาดมือ เงินทองไม่รั่วไหลทำอะไรก็สมปรารถนานะครับนายอ๊อฟ
ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหน ให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็ม
แล้วในวันนี้เนี่ยอ๊อฟก็รู้สึกประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับคือซาบซึ้งใจมากครับผมไม่ว่าอ๊อฟจะจัดงานบุญกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยดีใจครับขอบคุณมากๆที่ทุกคนยังรักอ๊อฟอยู่ยังอยากจะร่วมทำบุญกับอ๊อฟทุกครั้งก็ขอบคุณมากๆครับ
ใกล้ชิดติดข่าว